มนุษย์เราเนี่ยเที่ยวไปอ้างว่าตัวเองเนี่ยยืนข้างตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ถูกเพราะนั่นคือวิธีการในการใช้ชีวิต แต่หลักการของมนุษย์เราเนี่ยมันต้องมีหลักใหญ่ที่ยึดถือไว้ก่อนคือหลัก ความจริง ความจริงเนี่ยมันเป็นยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมเนี่ยจะพูดกับคนที่มาขอความช่วยเหลือผม ผมจะพูดยังไงไหม ผมบอกเล่าความจริงให้ฟังก่อน ทำอะไรไว้ โทษนะท่านผู้ชมทำเหี้ยอะไรไว้มั่ง ยืมเงินกันมามั่ง ปัญหาอยู่ที่ไหนอ่ะพอมันเล่าฟัง ถ้าคุณไม่เล่าความจริงผมช่วยไม่ได้นะ พอเล่าความจริงมาผมก็เลยใช้ประสบการณ์ชีวิตผม แยกแต่ละเรื่องออกมาจากปัญหาที่เขามี เพราะว่าปัญหาแต่ละปัญหาที่เป็นความจริงนั้นมันใช้วิธีแก้ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมอย่างเช่น ผมมีหนี้เยอะมากเอาไหนเอามาหนี้มีอะไรบ้าง ใครเป็นเจ้าของหนี้เป็นหนี้ธนาคาร เป็นหนี้ส่วนบุคคล หรือเป็นหนี้นอกระบบ นะฮะ แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยผมก็จะมีวิธีแก้ตามประสบการณ์ชีวิตของผมแต่คุณต้องพูดความจริงนะถ้าคุณไม่พูดความจริงไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ เรื่องที่สองเนี่ย เมื่อเรารู้แล้วว่าความจริงมันอยู่ตรงนี้เนี่ย เอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับชีวิตคนเราเนี่ยนะให้จำเอาไว้เลยนะ ถ้าเราพูดความจริงเนี่ยเราแก้ปัญหาไปแล้ว 50% อีก 50% คือวิธีการแก้ นั่นคือจุดยืนที่ผมพูดไปเมื่อวานว่ามีคนถามผมว่าคุณสนธินี่อนุรักษ์นิยมหรือเสรีนิยม หรืออะไรนิยมบอกผมไม่ใช่อนุรักษ์นิยมเสรีนิยมผมนี่คือความจริงนิยม ก็คือความจริงนี่ต้องมีหนึ่งเดียว สอดคล้องที่อาจารย์ประเทศบอกจริงๆแล้วมันต้องดูที่เหตุของเรื่อง ความจริงเป็นยังไงเรามาดูเหตุว่าความจริงอยู่นี้แล้วเราจะแก้ตรงเหตุยังไง มันไปแก้ตอนท้ายไม่ได้ ไม่มีทาง นะเพราะฉะนั้นแล้วในบางครั้งเนี่ยความจริงเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แล้วทำไมคน วัยรุ่นคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาว หรือคนที่ทำงานแล้วอายุไม่เกิน40ปีถึงชอบพรรคประชาชน พรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่ ความจริงก็เลยมีอยู่ว่าที่เขาชอบเพราะว่าเขาเบื่อ ลุงสามลุงสามปอปลาคนพวกนี้ก็เลยใช้ความศรัทธาที่ประชาชนเบื่อ สามลุงเนี่ย เอามาขายไอเดียถึงเรื่องว่าประเทศไทยต้องมีเสรีภาพในการแสดงออกนั่นคือว่าต้องแก้112คนที่เข้าไปเชียร์พรรคประชาชนพรรคก้าวไกลพรรคความหวังใหม่ว่าพรรคอนาคต ใหม่เนี่ยมันไม่เข้าใจตรงนี้ ก็เลยเฮไปเฮมาแต่ก็ในที่สุดก็เห็นด้วยว่าความคิดดีนะแต่ว่าเรื่องล้มกษัตริย์ไม่เอาแต่ยังไงผมก็ยังเชียร์พรรคส้มอยู่นี่คือคำถามครับ ผมเอากษัตริย์แต่ผมยังเชียร์พรรคส้มเอาละ ก็เลยมีคนถามผมว่า ความจริงของพรรคส้มคืออะไร ความจริงของพรรคส้มก็คือว่า ใช้ ประโยชน์จากความไม่รู้ ของคนที่มาชอบพรรคส้ม และนี่ก็คือปัญหาในเรื่องของคุณภาพของปัญญาของ คนในสังคมแต่ละสังคมไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยทุกสังคมจะมีหมด